สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับสำหรับวันนี้ครับนะยามสายนะฮะก่อนเที่ยงวันนี้ครับเรามีวัตถุมงคลนะครับนะของหลวงปู่คีบนะครับของปู่คีบธีระปัญโยนะครับนะเป็นรุ่นนะครับสองรุ่นนี้ครับที่ได้รับความนิยมและได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มหาศิลานะฮะร่วมพุทธาภิเษกให้ในวาระด้วยนะครับนะผมบอกเลยนะครับเป็นหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้ผมได้มานิดหน่อยนะครับได้มานิดหน่อยนะครับแต่อยากให้พี่น้องได้เก็บนะครับเพราะผ่านพิธีจากหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับแล้วก็นะฮะที่สำคัญนะอยากให้เก็บอยากให้นะฮะมีเก็บไว้นะครับเพราะนะฮะผมมาให้ในราคาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้ครับนะชอบถูกใจการสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ครับเรามาลุยกันครับนะมีทั้งเหรียญเสมาแล้วก็เหรียญกลมครับหันข้างได้ครับที่นิยมนะครับเดี๋ยวเรามาลุยการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชาย นะครับวันนี้เหรียญเสมานะฮะจะราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับสามร้อยบาทนะครับถ้าชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้าได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าความสวยแต่ละองค์นะครับเหมือนกันเลยนะครับสวยทุกองค์แน่นอนนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับนะก็รวมค่าจะส่งส่งฟรีแล้วสามร้อยบาทนะฮะค่าจะส่งก็ห้าสิบ หกสิบแล้วพี่ก็เหลือองค์แค่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบเองพี่นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แน่นอนนะครับมารายการที่หนึ่งเลยครับนะสวยๆวันนี้พี่นี่โอ้โห แค่มารายการที่หนึ่งพี่ผมบอกแล้วก็สุดนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาชมหน้าหลวงปู่หน่อยครับนะคมๆเล็กๆนี้โอ้โห ขนาดคมๆเล็กๆอย่างนี้พี่หน้ายังคมครับนี่ฮะพี่ดูเสือครับ นี่ฮะสวยคมชัดเจนพี่รายการนี้ครับเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาฟ้าขอบแดงซุ้มเขียวครับเลขโค้ดเบอร์นะฮะหนึ่งศูนย์เก้าครับนะเป็นวาระเก้ารอบนะครับของหลวงปู่คีบนะครับวัดป่าสุทธาวาสนะครับรายการนี้นะฮะหลวงปู่คีบนะครับรายการที่หนึ่งครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเสมานะครับองค์ละสามร้อยทุกองค์พี่นะฮะราคาพิเศษ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองครับนี่นะฮะมาเป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาจีวรลงยาพื้นแดงขอบเขียวครับโอ้โหพี่ นะครับสวยๆอย่างนี้ครับนี่โหลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับนะฮะขอบเขียวพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามหกครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามหกครับนี่ นะฮะวาระเก้ารอบพี่นะฮะลงยาแดงพี่ นะฮะสวยงามฉ่ำๆแบบนี้เลยครับนะสามร้อยบาทนะย้ำว่าสามร้อยบาททุกองค์นะครับเสมาวันนี้นะครับพี่ลองเลือกดูพี่ชอบถูกใจองค์ไหนพี่เลือกกันได้เลยนะครับ มาเป็นองค์นี้ครับเป็นรายการพรีเมียมนะครับปกติอยู่หกเจ็ดร้อยนะครับผมได้มาเบาก็ต้องแบ่งเบาผมผมเหมารวดเลยนะครับผมบอกนะผมเหมาไม่ผมไม่เลือกเลยนะครับพี่ดูรายการนี้ครับเนื้อแบล็คโรเดียม สาม เค องค์พื้นดำจีวรทองขอบเงินลงยาแดงซุ้มน้ำเงินโอ้โหพี่ นะครับปกติรายการนี้เรารู้กันอยู่พี่นะอย่างน้อยมีแน่นอนห้าหกร้อยครับรายการนี้นะฮะอย่างน้อยมีแน่นอนห้าหกร้อยครับใน อี พี นี้มาเป็น อี พี พิเศษนะครับพี่เลือกเลยพี่ยอมทุกใจไม่สามารถลดได้เลยนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งสามเจ็ดพี่นะเปิดแบ่งมาเบาแล้วนะครับถั่วเฉลี่ยกันนะฮะใครทันองค์ไหนพี่ปิดกันได้เลยนี่ องค์นี้ครับเต็มสูบนะฮะผมบอกเลยเต็มสูบครับองค์นี้สวยเลยนะครับแบ็คโรเดียมนะ โฟร์ เค ครับ นี่ฮะ ได้ไหมนี่ นี่ครับ สาม เค สี่ เค เนี่ยต่อมารายการที่สี่ครับ นี่ครับรายการที่สี่มาเป็นนี้พี่โอ้โหลงยาเสือครับ เนื้อกระไหลเงินลงยาจีวรลงยาพื้นลายเสือขอบดำซุ้มดำเนี่ยโอ้โห เป็นไงพี่ รายการนี้ครับ สวยงามครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หนึ่งหกสามครับ นะฮะเกือบหนึ่งหกแปดนะพี่เกือบหนึ่งหกแปดนี่ครับถ้าหนึ่งหกแปดนี่ยังสุดนะครับนี่หนึ่งหกสาม นะฮะสวยงามครับนี่ฮะ สวยงามครับ นี่ฮะ นะครับนะองค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้าครับพี่ชายนะฮะองค์ที่ห้านี่ก็สวยนะครับนี่ครับ เลขโค้ดเบอร์สี่เก้าครับองค์นี้ก็งามนะครับ องค์ที่ห้างามโปรดครับ นี่ฮะโอ้โห สุดจัดนะครับรายการที่สุดจัดนะครับ นะนี่พี่ดูหน้าหลวงปู่คมๆแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ หน้าหลวงปู่นะฮะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะพี่นะฮะส่องไปข้างหน้าอย่างอย่างชัดครับเลขโค้ดเบอร์สี่เก้าชัดเจนพี่นี่ฮะองค์ที่หกนะพี่ชายนะครับ และองค์ที่ห้าพี่องค์ที่ห้า ต่อมาองค์ที่หกครับอ๋อนี่ต่างกันแค่ซุ้มนะฮะองค์เมื่อกี้กับองค์นี้ต่างกันแค่ซุ้มนี่เมื่อกี้ซุ้มออกเขียวๆเนี่ยนี่องค์นี้ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับ นี่ครับว้าบโอ้โห สวยงามครับนี่ฮะ นี่ครับรายการนี้รายการที่หกนะครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่ชายครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดมายังสวยครับเป็นเนื้อทองระฆังหน้ากาก สอง เค องค์ดำจีวรทองขอบเขียวซุ้มแดงครับรายการนี้ได้คนเบอร์ห้าสี่ครับนี่ โอ้โหพี่รายการนี้ครับยังสวยครับ นี่ฮะ นี่ครับ รายการนี้ครับเป็นรายการที่เจ็ดนะพี่นะฮะเหรียญที่สวยอย่างนี้ครับนะลงยาราชาวดีนะฮะเขียวแดงนี่ครับคลาสสิกที่สุดนะฮะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาการที่แปดครับนะเป็นลงยาแดงพี่นี่ฮะลงยาแดงแพงเสมอครับนะครับเป็นแบ็คโรเดียมนะครับนะ บี อาร์ ดี ครับเลขค้นเบอร์แปดสองครับเลขค้นเบอร์แปดสองนี่ฮะ นี่ฮะหน้าหลวงปู่คมๆพี่นี่ฮะพี่ชายหน้าหลวงปู่คมๆอันนี้ครับจีวรนี้คลาสสิกนะฮะสวยคมครับนะรายการนี้ครับเป็นรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นเนื้อบูโรเดียมหน้ากากชุบท้อมทองคำแท้นะครับหน้ากากชุบน้ำทองคำแท้นะครับนะตามรายการเลยพี่ใหญ่นี่ฮะหน้ากากชุบน้ำทองคำแท้พี่นะครับนะคมๆที่สวยแบบนี้นะครับนี่ฮะ ไม่แปลกนะที่นะฮะนี่ ที่ได้รับความนิยมนะฮะเป็นเสือคาบแก้วนะครับนี่ฮะถ้าเป็นของหลวงปู่พัดตอนนี้นะครับองค์หลายหมื่นหลายแสนเลยนะครับนะ นี่ฮะถ้าเนื้อหลักๆนะครับนะเสือคาบแก้วพี่นี่ นี่ครับเผื่อพี่ๆยังมองไม่ชัดนะครับนี่ นี่ครับสวยมากครับนะหน้าเสือหัวเสือคมมากพี่หน้าเล็กนะนี่ฮะ นี่ครับนะ นี่ฮะเราก็หมดเลยครับเสมาครับวันนี้มันมีเสมาแบ่งเก้าองค์นะครับที่เหลือเป็นเหรียญหันข้างนะครับนะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับเอ้ยเอาโอเคเป็นเหรียญหันข้างรายการที่หนึ่งแล้วกันนะพี่นะจะได้ไม่ต้องนับซ้ำนะนะรายการที่หนึ่งเสมาก็อย่างนี้ได้นี่ครับนะฮะรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับนะจากแม่ตาหลวงปู่มหาเถราพุทธาภิเษกให้รายการนี้เป็นเนื้อ สอง เค ครับสำหรับวันนี้ก็ได้ราคาแบ่งปันมาก็จะมาแบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยาครับนะได้มาแพงก็ก็ต้องเปิดแพงนะพี่นะได้มาเบาก็เปิดเบานะครับนะอยู่ช่วงจังหวะนะฮะรายการนี้ครับขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเป็นเหรียญสองกษัตริย์ครับเป็นเหรียญสองกษัตริย์นะครับพี่ชายนะฮะรายการนี้ ต่อมารายการต่อมาครับนะรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับนี่โอ้โหพี่ตอกนอชัดเจนครับนะฮะตอกนอชัดเจนครับเป็นเนื้อนวะนะครับเลข code number สามศูนย์นะครับเป็นเนื้อนวะห่วงเชื่อมเงินครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะห่วงเชื่อมเงินนะครับผมขอที่สี่ร้อยบาทพอครับเนื้อนวะห่วงเชื่อมเงินครับ ต่อมาเป็นรายการที่สามครับรายการที่สามเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับลงยาน้ำเงินครับนี่รายการนี้ครับเนื้อกระไหลเงินลงยาน้ำเงินครับนะผิวอย่างเนื้อเงินเลยพี่ชายนะครับเลข code number สองศูนย์ครับนะฮะเลข code number สองศูนย์ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สองเอ้ยสามร้อยบาทนะครับขอที่สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกครับนำดูเลข code number กันครับเลข code number กันสามเจ็ดครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สองร้อยบาทครับนะรายการที่สี่นะฮะต่อมารายการที่ห้าครับเป็นแบ็คอาแบ็คโรเดียม สี่ เค ครับนี่ฮะ โฟร์ เค ครับเงินทองนาคดำครับนี่ฮะเลข code number ห้าเจ็ดครับเลข code number ห้าเจ็ดพี่องค์นี้ผมขอแค่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับนะ สี่ เค ครับ ต่อมาครับเป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับ นี่ฮะแบ็คโรเดียมลายทองครับเลข code number สามห้าครับ เลข code number สามห้าครับรายการนี้รวมกันได้แปดเลขรวยครับรายการนี้ครับนะเป็นแบ็คโรเดียมลายทองนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากนวะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากนวะหน้าหลวงปู่คมนี่นะครับหลวงปู่คีบธีระปัญโยครับรายการนี้ครับนี่อัปปาก้านะครับตอกนอคือหน้ากากนวะนะครับเลข code number หนึ่งสามสี่ครับเลข code number หนึ่งสามสี่พี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เจ็ดครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนะฮะหรือเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินแท้ครับเนี่ยหน้ากากเงินนะเนื้อทองเหลืองนี่ครับเลข code number หนึ่งสองครับเลข code number หนึ่งสองครับนี่ครับนะหน้ากากเงินลงจากจีวรพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับลองเลือกชมช่องถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้นะฮะส่วนงานหน้ากากนะครับนะองค์สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยให้นะครับยกคู่ผมให้สี่ร้อยได้ครับนะ ต่อมารายการต่อไปครับเป็นเนื้อลมดำหน้ากากเงินครับนะฮะเนื้อลมดำหน้ากากเงินแท้พี่นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สองห้าห้าครับเลขโค้ดเบอร์สองห้าห้าครับพี่นี่ นี่ครับจัดไปพี่นะครับองค์ที่ เก้าครับต่อมาองค์ที่สิบครับ องค์ที่สิบครับพี่ชายครับรายการนี้ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าครับเนื้อทองแดงมันปูครับหน้ากาก สองเค ครับเนื้อทองแดงมันปูหน้ากาก สองเค นะครับพี่รายการที่สิบนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารหน้ากากเงินครับนี่ฮะตอกชอตอกงอนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าหกครับนะฮะเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับรายการนี้ครับนะเป็นรายการที่ สิบเอ็ดครับนะฮะลองเลือกดูพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สองเป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกอีกหนึ่งเหรียญครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองหนึ่งหามเงินหามทองพี่นะครับรายการนี้ครับเอาไปพี่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการต่อไปครับนะเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามครับเลขโค้ดเบอร์ห้าหกครับเลขโค้ดเบอร์ห้าหกครับรายการนี้รายการที่สิบสามขอที่สองร้อยห้าสองขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเป็นการไปครับรายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะลงยาแดงนะเลขโค้ดเบอร์แปดหกครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์แปดหกครับนี่ฮะ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับในรายการที่ สิบสี่นะครับต่อมารายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อทองเหลืองลงยาม่วงเอ้ยเนื้อสตะพี่นี่สสสตะนะครับเลขโค้ดเบอร์สองห้านะครับเลขโค้ดเบอร์สองห้าพี่รายการนี้สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับเป็นเนื้อมหาชนวนลงยาเหลืองครับนี่เลขโค้ดเบอร์นะฮะเจ็ดแปดนะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดแปดนะครับรายการนี้พี่นะครับรายการที่สิบหกครับนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่เจ็ดเนื้อลมดำลงยาส้มพี่สวยๆครับเลขโค้ดเบอร์สองหลักครับหมายเลขสามศูนย์ครับรายการนี้ครับลงยาส้มพี่โคตรสวยเลยนะฮะลงยาส้มโคตรสวยพี่นะฮะรายการนี้นะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับสองร้อยห้าสิบบาทต่อมารายการที่แปดนะฮะรายการสุดท้ายพี่องค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามหนึ่งหามเงินหามทองพี่รายการนี้รายการสองกษัตริย์ครับนะผมขอสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับถ้าพี่อายกคู่ในสององค์เนี่ยผมคิดแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะปิดให้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมหนึ่งรุ่นครับนะฮะรุ่นเหรียญไข่รุ่นสารพัดนึกนะครับส่วนรุ่นเสมาชื่อรุ่นว่าที่ระลึกครบรอบเก้ารอบเสมาเสือคาบแก้วนะครับของหลวงปู่นะฮะคีบนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับนายหลวงปู่มหาศิลาได้ผ่านการพุทธาภิเษกมาให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากครับ